สวัสดีค่ะ ในวิดีโอนี้เราจะมาบอกว่าความเชื่อผิดๆเกี่ยวกับวัคซีน ล่าสุดสื่อมวลชนรายงานมาอย่างต่อเนื่องเกี่ยวกับมีแพทย์จำนวนมากที่ฉีดวัคซีนแล้วและยังติดโควิด สิบเก้า ในโอกาสนั้นหลายคนที่ไม่รู้จักก็พากันไปพูดกันในโลกออนไลน์ว่า วัคซีนไม่มีประโยชน์ วัคซีนปลอมไม่ช่วยอะไร ทำให้หลายคนสับสน ไม่รู้ว่าอะไรถูก อะไรผิด ตอนนี้ฉันจะช่วยให้คุณเข้าใจปัญหานี้ วิธีคิดวัคซีนที่ถูกต้อง หากคุณได้ชมวิดีโอเกร็ดความรู้ แล้วคุณจะเข้าใจทั้งหมด วัคซีนทำขึ้นเพื่อป้องกันโรค ตามแนวคิดคือเพิ่มภูมิคุ้มกันให้รับมือกับไวรัส เฉพาะเจาะจงมากขึ้น แล้วควรจะฉีดส่วนหนึ่งของไวรัสหรือไวรัสเชื้อตาย หรือไวรัสจะอ่อนแอมากต่อร่างกาย โดยที่ร่างกายจะพบแอนติบอดีที่ตรงกับไวรัส เมื่อไวรัสเข้าสู่ร่างกาย จะต่อต้านเพื่อให้เชื้อมันตาย นั่นคือวิธีป้องกันโรค อย่างไรก็ตาม ไม่ใช่ว่าทุกการฉีดวัคซีนจะป้องกันโรคได้อย่างแน่นอน หลักฐานคือวัคซีนโควิด สิบเก้า ปัจจุบันเราเห็น ฉีดวัคซีนแล้วหลายล้านคน แต่ผู้ติดเชื้อยังเยอะ แล้วอะไรคือสาเหตุ แล้วคำตอบก็คือ ประการแรก วัคซีนต้องใช้เวลาจึงจะได้ผล โดยเฉพาะตามข้อมูลจาก นพ.จุดอนุทิน ชาญวีรกูล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขกล่าวว่าวัคซีนไม่ได้ให้การป้องกันในทันที แต่ต้องรอสักพัก ด้วยการฉีดครั้งแรก ใช้เวลาอย่างน้อย สิบสี่ วันหลังจากนั้นถึงจะมีผล แต่ข้อภูมิคุ้มกันต่ำมาก ต้องฉีดสองเข็ม แต่ฉีดครั้งที่สองต้องรอเดือนกว่าๆ ฉีดวัคซีนเท่านั้นถึงจะต่อต้านโควิดได้ดี เหมือนกับเรียนขับรถ แค่กระโดดขึ้นรถแล้วเดินไม่ได้ คุณต้องใช้เวลาในการทำความคุ้นเคยกับรถและค่อยๆเรียนรู้ แล้วร่างกายก็จะปฏิกิริยากับวัคซีนดังนั้นหากเพิ่งได้รับวัคซีน ร่างกายยังไม่ได้รับ ใช้เวลาเกือบสองเดือนจึงจะได้ผลดีที่สุด นั่นคือเหตุผลแรก แต่ถึงแม้จะรอถึงสองเดือน ยังคงผลตรวจโควิดเป็นบวกหลังรับวัคซีนได้ ทำไมถึงเป็นอย่างนั้น มันง่ายมาก มีวัคซีนเพียงไม่กี่ชนิดที่สามารถมีภูมิคุ้มกันได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่แค่วัคซีนโควิด แต่ยังรวมถึงวัคซีนอื่นๆ เช่น วัคซีนโรคหัด คางทูม หรือวัคซีนหัดเยอรมันด้วยจริงๆ แล้ว วัคซีนโควิดที่ได้ผลสูงสุดเพียง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น มันคือวัคซีนไฟเซอร์ และประสิทธิภาพต่ำประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนวัคซีนไซโนแวคของจีน เนื่องจากประสิทธิภาพไม่ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนว่าก็ยังมีคนติดอยู่ ทั้งๆที่ฉีดวัคซีนแล้ว ร่างกายของคนเหล่านี้ไม่มีการตอบสนองทางภูมิคุ้มกัน ดังนั้นหากมีการจู่โจมของไวรัสจริง ระบบภูมิคุ้มกันจะไม่สามารถต่อสู้กับมันได้ ที่สามคือไวรัสที่สร้างสายพันธุ์ใหม่ ปัจจุบันโลกได้บันทึกการกลายพันธุ์ของไวรัสอู่ฮั่นถึง สองหมื่นแปดพัน ครั้ง ไม่น้อยเลย แต่รูปแบบที่แตกต่างกันมีลักษณะที่แตกต่างกัน ดังนั้นวัคซีนที่ใช้ได้กับตัวแปรหนึ่งอาจไม่ได้ผลกับอีกตัวหนึ่ง เหมือนกันการจีบสาว ไม่ต้องเสียเงินไปเกลี้ยกล่อมผู้หญิงทุกคน แม้แต่คนมีเงินก็จีบไม่ติด มีแนวโน้มมากที่จะต้องใช้ทอง ฉีดวัคซีนแล้วก็ยังติดเชื้อเหมือนเดิม และเหตุผลสุดท้ายคือวัคซีนมีวันหมดอายุ แปลว่าคุณไม่คิดว่าเมื่อฉีดวัคซีนแล้วจะได้รับภูมิคุ้มกันตลอด ไม่ใช่แบบนั้นเลย บางคนคิดว่า ถ้าฉีดวัคซีนแล้วก็จะไม่ติดโควิด เช่น วัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า หลังฉีดจะสร้างแอนติบอดีต่อโรคพิษสุนัขบ้า แต่จะค่อยๆหายไปประมาณหนึ่งปี แล้วคุณจะเห็นว่าคนได้รับวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าประมาณหนึ่งปี และต้องฉีดใหม่อีกครั้ง COVID-19 ก็ยังคงศึกษาวิจัยอยู่ ไม่ชัดเจนว่ามีกำหนดเวลาหรือไม่ จำกัดเวลานานแค่ไหน สมมุติว่าจะหมดอายุในหนึ่งปี ปีนี้ฉีดวัคซีน ปีหน้าต้องฉีดอีก แล้วถ้าไม่ฉีดละ แล้ววัคซีนที่มีประสิทธิภาพ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และเมื่อหมดอายุคุณยังติดเชื้อ ฉีดวัคซีนก็ยังติดเชื้ออยู่ เราไม่ควรฉีดวัคซีนอีกต่อไปหรือไม่ เฮ้ อย่าทำอย่างนั้น แม้ว่าจะติดโควิดขณะที่ฉีดวัคซีนแล้วก็ตาม วัคซีนยังมีประโยชน์อีกมากมาย ประการแรก คือก็ยังดีกว่า ไม่ว่าจะเป็นประสิทธิภาพ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือเพียง สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยังดีกว่าไม่ฉีดวัคซีนเลย คุณยังลดความเสี่ยงในการติดเชื้อ ประการที่สองคือมันสร้างภูมิคุ้มกันได้ ลองคิดดู ไวรัสเข้าสู่ สิบ คน ถ้าไม่ฉีดวัคซีน เจ็ดในสิบ คน ก็จะมีคนติดโควิด เจ็ด คน เจ็ด คนนั้นจะแพร่เชื้อต่อไป สี่สิบเก้า ใน หนึ่งร้อย ของคนที่ติดเชื้อ แต่ถ้าฉีดวัคซีนแล้ว มีเพียง สองในสิบ คนเท่านั้นที่ต้องสัมผัสเสี่ยงสูง สองคนนี้แพร่เชื้อให้คนอื่นได้เพียง สี่ คนจาก หนึ่งร้อย รายที่สัมผัสเสี่ยงสูง แล้วถ้าได้รับวัคซีนล่ะ อีกไม่นานชุมชนจะมีภูมิคุ้มกันเพราะไวรัสไม่มีการสัมผัสกัน ที่น่าสนใจกว่านั้น นักวิชาการยังพบว่า หากผู้ที่ได้รับวัคซีนแล้วติดเชื้อโควิด พวกเขายังไม่น่าจะแพร่เชื้อให้คนอื่นได้มากนัก และประโยชน์ที่สาม สิ่งที่ดีที่สุดที่วัคซีนนำมาสู่มนุษยชาติ เป็นวัคซีนที่ทำให้โรคไม่รุนแรง สถิติเฉพาะแสดงให้เห็นว่า ผู้ป่วยส่วนใหญ่เป็นบวก หากฉีดวัคซีนมาก่อนไม่มีการเปลี่ยนแปลงร้ายแรง ไม่ต้องรักษา ถึงจะไม่ตรวจก็ไม่มีใครรู้ว่าติดเชื้อ เพราะคนยังแข็งแรงอยู่ ด้วยวิธีนี้คุณสามารถติดเชื้อได้และไม่ป่วย ไม่มีอะไรต้องกังวล เราสามารถดูวัคซีนได้ เป็นขนาดยาต้านโควิดที่ฉีดก่อนเกิดโรค ในระยะสั้นเราเห็น ฉีดวัคซีนแล้วก็ยังเป็นบวกได้ เพราะวัคซีนไม่ได้ผล หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ วัคซีนต้องใช้เวลาจึงจะได้ผล วัคซีนยังมีวันหมดอายุและไวรัสเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา แต่ก็ยังควรได้รับการฉีดวัคซีน เพราะช่วยลดโอกาสการติดเชื้อ ช่วยสร้างภูมิคุ้มกัน และที่สำคัญที่สุด คือมันทำให้เราแข็งแรงถ้าเราติดเชื้อขึ้นมา วัคซีนได้ผลเสมอไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง อย่าปฏิเสธผลประโยชน์ที่ยิ่งใหญ่เพราะปัญหาเล็กน้อย และไม่ควรพึ่งสิ่งนั้นมาคัดค้าน บ่อนทำลายความพยายามต่อต้านการแพร่ระบาดของชุมชน หวังว่าวิดีโอจะเป็นประโยชน์กับคุณ ขอบคุณที่รับชมวิดีโอ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่